ลูกชิ้นเราก็ เด้งมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูแป้งน้อยมากๆเลยค่ะ นี่ เนื้อล้วนๆเลยจ้าดูนะคะ แป้งน้อยจริงๆเด้งไร้สารเคมีนะคะรสชาติอร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำลูกชิ้นเนื้อเนาะลูกชิ้นเนื้อสูตรนี้แป้งน้อยแล้วก็ เป็นส่วนที่ไม่มีมันเนาะไม่มีติดเอ็นเนาะแล้วก็มีหลายFC ที่ถามเข้ามาว่าใช้เครื่องรุ่นไหนเครื่องยี่ห้ออะไรปั่นลูกชิ้นเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าใน ขั้นตอนนี้เลยเนาะให้ฟังว่า ใช้เครื่องไหนรุ่นไหนแล้วก็ความแรงขนาดไหนถึงจะปั่นลูกชิ้นได้เนียนเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนผสมของ ลูกชิ้นเนื้อนี่อันนี้เป็นส่วนที่ว่ามันน้อยมากเลยนะคะนี่ไปสั่งให้เขาบดให้เลยเนาะร้านขายหมูหรือว่าไปซื้อตามห้างที่เขาบดให้แล้วก็เอาส่วนที่ว่ามันน้อยที่สุดเนาะนี่ เนื้อแดงๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีน้ำแข็ง แล้วก็น้ำมันพืชนิดหน่อยเพราะว่าเราใช้ส่วนที่เขาไม่มีมันเนี่ยเขาอาจจะแห้งเนาะเราก็ใส่น้ำมันพืชเพื่อความนุ่มของเนื้อขึ้นมาเนาะก็จะมีอันนี้เป็นซีอิ๊วขาวเนาะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะสูตรของเราเนาะอันนี้จะเป็นข่าสับเนาะสับให้ละเอียดหรือว่าไปปั่นเนาะให้เป็นหยาบๆไม่ถึงกับละเอียดมากเนาะจะมีน้ำมันหอยน้ำตาลทรายอันนี้แป้งมันค่ะ อันนี้เป็นผงรสดีเนาะแล้วก็ผงกระเทียมใครไม่มีก็ใช้เป็นกระเทียมสดเอาไปตำก็ได้เนาะอันนี้จะเป็น เกลือ ผงฟู อันนี้จะเป็นพริกไทยขาวป่นค่ะ เครื่องที่เราใช้เนาะก็จะเป็นนินจาเนาะ รู้สึกว่าเขาจะปั่นดีมากเพราะว่าเวลาเราปั่นอ่ะเขาจะไม่ร้อนเนาะขนาดปั่นลูกชิ้นได้เป็น10 โลเนาะก็ไม่ร้อนจะให้ดูเนาะนี่รุ่นเขาจะอยู่ เขาจะตัวดูดเขาจะแน่นหน่อยเนาะเวลาเครื่องสั่นเนี่ยเขาจะไม่หลุดออกจากโต๊ะเนาะนี่นะคะรุ่นตามนี้เลยเนาะความแรง 1,200 วัตต์นี่ ความแรงการปั่นลูกชิ้นต้องเป็น1,000 วัตต์ขึ้นไปเขาถึงจะปั่นได้เนียนเนาะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ตามที่เราหาได้ก็ได้ค่ะแต่ความแรงนี่ต้อง1,000 วัตต์ขึ้นเนาะแต่ว่าสำหรับเราใช้มาหลายยี่ห้อเรา รู้สึกว่าติดใจนินจาเนาะเพราะว่าเวลาปั่นเขาไม่ร้อนเนาะนี่ โอเคเนาะเราจะเอาเนื้อเนาะแล้วก็น้ำแข็งทุบเนาะนี่ที่เราตวงไว้เรียบร้อยเราจะเอาเนื้อกับน้ำแข็งทุบไปปั่นจนเนื้อเขาเนียนแล้วก็ค่อยๆหยอดน้ำแข็งจนหมดเนาะอันนี้สูตรนี้เนื้อ2 กิโลเนาะเดี๋ยวจะขอตัวเอาเนื้อกับน้ำแข็งไปปั่นให้ละเอียดเข้ากันความเย็นต้องได้ไม่งั้นลูกชิ้นเราจะไม่เด้งเนาะเพราะว่าบางทีการปั่นไปเครื่องตรงเนี้ย ความเสียดสีเวลาของเครื่องเนี่ยเขาจะทำให้ร้อนแล้วเนื้อสุกนี่ลูกชิ้นจะไม่เด้งเนาะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะเราก็จะไปปั่นเนื้อกับน้ำแข็งจนกว่าทุกอย่างจะเนียนเข้ากันส่วนผสมอย่างอื่นเดี๋ยวเรามาใส่ทีหลังกันค่ะเอาเนื้อไปปั่นกับน้ำแข็งเมื่อกี้จน ได้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะเห็นไหมเราก็จะ เอาไปผสมกับเครื่องทุกอย่างทีหลังเนาะเหตุผลที่ว่าเราไม่เอาเครื่องผสมพวกแป้งพวกอะไรเครื่องผสมไปผสมกับเนื้อเราไปปั่นแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่าเราจะทำแบบนี้เพื่อเครื่องจะได้ไม่เสียง่ายเราจะได้ ทุ่นแรงของเครื่องปั่นเราจะไปปั่นเฉพาะเนื้อกับน้ำแข็งก่อนแบบนี้เนาะเราก็จะมาเอาผสมเครื่องปรุงกันเลยค่ะค่ะเราก็เอาชามอ่างผสมเนาะใส่แป้งมันที่เราตวงไว้เรียบร้อยลงไปเนาะ นี่ ใส่ทุกอย่างเครื่องผสมลงไปนะ จากนั้นเราจะเติมน้ำเย็นจัดลงไปเนาะ เพื่อ ไป ให้ผสมพวกแป้งแล้วก็เครื่องปรุง เข้ากันดีก่อนแบบนี้เนาะนี่ เราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันไม่ให้เป็นก้อนเราจะเอาไปนวดกับ เนื้อที่เราปั่นเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวจะขอเวลาคนทุกอย่างให้เข้ากันดีเนียนดีค่ะ ปรุงเนาะเนี่ยทุกอย่างเข้ากันเนียนแบบนี้เนาะนี่ใส่แบบนี้เขาจะรสชาติเขาจะทั่วถึงเนาะถ้าเกิดเราใส่เครื่องปรุงผงลงไปในเนื้อเนี่ยบางทีถ้าเกิดเรานวดไม่ดีเนี่ยเขาจะรสชาติความเค็มจะเป็นกระจุก ตรงไหนตรงหนึ่งอยู่เนาะเราจะใช้วิธีนี้เนาะเราก็จะเอามานวดนี่ เทใส่กับเนื้อบดลงไปเลยค่ะ เราก็จะนวดทุกอย่างให้เข้ากันเนาะนี่ เราก็จะใช้ไม้พายค่อยตะล่อมตะล่อมทุกอย่างแบบนี้เนาะ ให้เข้ากันแล้วก็เนียนดีเนาะเราก็จะนวดไปประมาณ 5-10 นาทีเนาะจนกว่าทุกอย่างจะเนียนเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ใครจะใส่ถุงมือแล้วก็เอามือนวดลงไปเลยก็ได้เนาะ ส่วนผสมเข้ากันกับ ลูกชิ้นเราเรียบร้อยแบบนี้ เราก็จะเกลี่ยให้เขา เรียบๆหน่อยเนาะ เราก็จะแลบ แบบนี้ ใครจะใส่ถุงพลาสติกเป็นซิปล็อกเนาะบางๆแล้วก็ไปเข้าช่องฟิตก็ได้เนาะแต่เรามีช่องฟิตใหญ่เนาะเราจะทำแบบนี้เลยแค่ปิดแบบนี้ ก็เพิ่มเวลาเอาเนาะอันนี้เราทำ2 กิโลเราจะแช่ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ ให้เขาเย็นจัดเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นลูกชิ้นกันเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้า เราก็แช่ลูกชิ้นเราเนาะนี่ จน ความเย็นแบบแข็งเจี๊ยบแบบนี้เลยเนาะนี่ เราก็จะมาตบ นวดเขาอีกประมาณให้เขาสะดุ้งประมาณ 2-3 นาทีก็ใช้ได้แล้วเนาะ นวดแบบนี้เห็นไหมคะความเย็นนี้ต้องได้เลยนะ ระหว่างนี้เราก็เอาหม้อเนาะต้มน้ำนี่แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ลงไปด้วยเนาะเพิ่มความหอมเนาะเพราะว่าเนื้อเราจะมีกลิ่นแรงเนาะเขาจะได้ไม่คาวนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเพราะว่าไม่งั้นข้างนอกน้ำเขาจะจืดนะสำหรับความคิดของเราประสบการณ์ของเราเนาะเราจะใส่เกลือลงไปในน้ำต้มด้วยนิดหน่อยนะคะ เราก็จะรอให้น้ำเดือดเราก็จะผ่อนไฟให้อ่อนสุดก่อนที่เราจะมาปั้นลูกชิ้นกันเนาะน้ำเนาะอันนี้เป็นน้ำเย็นจัดเนาะ เราก็จะเอาถุงมือนะ ที่เราใส่จุ่มลงไปเนาะในน้ำเย็นเนาะเพื่อไม่ให้ส่วนผสมของลูกชิ้นเนาะ ติดถุงมือนะคะเวลาปั้นเขาจะได้เนียนๆเนาะนี่ ล้างถุงมือจุ่มลงไปแบบนี้เนาะเราก็จะมาปั้นลูกชิ้นกันค่ะ นี่ เอาช้อน จุ่มน้ำแล้วก็มา เช็ดข้างบนถุงมือนี้นะคะเราก็บีบให้เขาแน่นๆเนาะเนี่ยประมาณนี้ ก็ได้หนึ่งลูกเราก็จะใส่ลงไปในน้ำต้มเลยเนาะ ในน้ำพอน้ำเขาเริ่มเดือดเนาะเราก็จะลดไฟให้เป็นแบบอ่อนสุดให้ไฟเขานิ่งเนาะ เราจะไม่ชอบลูกเล็กมากเนาะประมาณนี้กำลังพอดีเนาะ เราทำทานเองหายห่วงนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีหรือว่าสารกันบูดหรือว่า สีผสมอาหารเนาะอันนี้ ไม่มีสิ่งเจือจาง ปลอดภัยค่ะ เราสามารถทำให้ลูก เราทานได้ที่บ้านง่ายๆหายห่วงนะคะ เราก็บีบลูกชิ้นนะจนครบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ เราก็จะต้มไฟ เพิ่มไฟเป็นไฟกลางๆเนาะแต่ไม่ต้องเดือดพล่านเนาะเราก็จะต้มไปประมาณ 10-15 นาทีเนาะจนกว่าลูกชิ้นเนื้อเราจะสุกเนาะ เราก็จะเตรียมน้ำเย็นไปน็อกเนาะตอนที่เขาสุกเรียบร้อยค่ะ เราก็ต้มลูกชิ้นเนื้อเราเนาะจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเราก็เตรียมน้ำเย็นเนาะนี่ ที่ต่างประเทศช่วงนี้อากาศหนาวเนาะเราไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้เนาะ เราก็จะตักแช่น้ำเย็น ถ้าเกิดน้ำเขาร้อนเราก็เปลี่ยนประมาณ 2-3 น้ำเนาะนี่ เพิ่มความกรอบเด้งของลูกชิ้นเนาะ น้ำซุปเนาะที่เราต้มลูกชิ้นไม่ต้องทิ้งนะใส่หอมใหญ่ลงไปเนาะแล้วก็รากผักชี นี่เราไม่มีรากผักชีเราก็ใส่ต้นซาลารี่เนาะ กุยช่าย ขึ้นช่ายต้นขึ้นช่ายใช่ไหมไม่ใช่กุยช่ายนะคะลงไปอย่างนี้เนาะเราก็สามารถเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวต่อได้เลยอร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็ล้างลูกชิ้นเนาะจนเย็น นี่ ไม่ต้องแช่นานนะประมาณไม่เกิน 3-4 นาทีเนาะ แค่ลูกชิ้นเรากรอบเด้งเราก็เอาขึ้นเพราะว่าลูกชิ้นเราปรุงรสชาติพอดีแล้วแช่นานเขาจะจืดเนาะ เราก็เอามากรอง ให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ อร่อยมากเลยนะไม่มีกลิ่นคาวของลูกชิ้นไม่แพ้ลูกชิ้นเนื้อร้านดังเลยนะชิมไป 3-4 ลูกแล้วนะเนี่ย นี่ลูกชิ้นเราก็ เด้งมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูแป้งน้อยมากๆเลยค่ะ นี่ เนื้อล้วนๆเลยจ้าดูนะคะ แป้งน้อยจริงๆเด้งไร้สารเคมีนะคะรสชาติอร่อยมาก เดี๋ยวจะจัดการลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเลยค่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราเนาะนี่ ใส่ยาจีนไปเลย ใครมียาจีนก็ใส่ลงไปด้วยเนาะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราเนาะนี่ แค่นี้จ้าก็เสร็จเรียบร้อย ผักก็หาได้ตามมีตามเกิดเนาะเราอยู่ต่างแดนก็ดัดแปลงนะคะ เติมด้วย พริกเผา น้ำส้มสายชู กระเทียมเจียว นี่โรยหน้าไปเลย ตกแต่งด้วยถั่วงอก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ นี่ค่ะเด้งๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ